นานาเขาบอกเอาไว้ว่าไง
มีดื้อ
ฟังที่แม่ถามแล้วค่อยตอบโอเคไหม
นานาไม่ดื้อแต่มีลูกใหม่
ฮะ
แต่มีลูกใหม่
ถ้าจะมีลูกใหม่เพราะว่าอะไร ถ้าหนูทำไม
เอาว่าหนูเป็นหนูดื้อดื้อ
หนูเป็นเด็กดื้อ ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูเป็นเด็กดื้อนะจะทำไม
มี มีลูกใหม่
เอาไหม
ไม่เอา
ทำไมถึงไม่เอา
เพราะว่าหนูจะไปโรงเรียนหนูจะไม่กลับมา
หนูไปโรงเรียนหนูจะไม่กลับมา
ใช่
แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่โรงเรียน
ไปอยู่ที่โรงเรียน แล้วจะนอนแล้วจะนอนที่ไหน
ใช่ นอนที่โรงเรียน
แล้วจะอยู่กับใคร
ยายอยู่กับคุณครู
อ่ะแล้วไม่กลับมาบ้านเหรอ
ใช่
เพราะอะไรถึงไม่กลับมาบ้าน
เพราะว่าหนูหนูหนูจะไปบอกเพื่อนเพื่อน
บอกเพื่อนๆว่าอะไร
มาเล่น หนูบอกเพื่อนเพื่อนว่านะไม่อยู่
เงียบค่อยๆพูด หนูจะไปบอกเพื่อนๆว่าอะไร
มาว่านะไม่อยู่ นี่นะไม่เป็นไม่มา
อ๋อ หนูจะไปบอกเพื่อนๆว่าหนานะมีเบบีใหม่
ไอ้
และเสียใจเหรอ
ง่าย
เสียใจเรื่อง หนูเสียใจเรื่องอะไร หนูเสียใจเรื่องอะไร
มันหมดกันไอ้ว่า ตอนนี้นะไม่เป็นปีใหม่
และแม่มีได้ไหม
มันไม่ได้
ให้คุณแม่มีไหม อ่า ไม่ให้หนานะมีให้คุณแม่มีได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร
หนู เพราะว่าเจ้าขาเพิ่งคลอดออกมาเป็นลูกแม่ แม่มีแบบนี้ใหม่ไม่ได้
แล้วหนูมีพี่น้องกี่คน
สามคน
ใครมั่ง
คุณนะแก่เจ้าค่ะ แก่แบบนี้
คุณนายกับเบบี แล้วเอาอีกไหม
ไม่เอา
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้หนานะมีเบบีใหม่ หนูนั่งมานั่งฟังแม่พูดดีๆ นั่งลงนั่งตรงนี้ ถ้าไม่ให้อยากให้หนานะมีเบบีใหม่ต้องทำตัวยังไง
ตามตัวไอ้ดี
ฮะ
ตามตัวไอ้ดี
เกเรได้ไหม
ไม่ได้
แม่จะไม่เตือนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าขา ดื้อ นานาเขาจะไปมีแฟนแล้วเขาจะมีลูกของเขาเองแล้วนะ
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา เจ้าขาช่วยพี่หน่อย
หนูจะให้ใครเลี้ยงหนู เงียบ เงียบเบาๆ พูดเบาๆ หนูจะให้ใครเลี้ยงหนู
ไม่ไม่มี
เงียบไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แล้วพี่ก็จะ
แม่พูดดิ นายเงียบแม่สอนน้องเอง นานาเขารักหนูนานาสอนให้หนูเป็นเด็กอะไร
เป็นเด็กดี
หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมถ้าหนูเป็นเด็กเด็กดีนานารักหนูไหม
งาน รัก
แล้วหนูเกเรน้องนายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ต่อไปนี้จะเกเรอีกไหมคะ
ไม่เก็บเลยแล้ว
สัญญา
เนี่ย
ไม่เกเรนะถ้าจะเดี๋ยวแม่จะไปบอกนานาให้ ว่าเจ้าขาไม่เกเรแล้วไม่ต้องไปมีลูกใหม่โอเคไหม ให้เลี้ยงน้องเจ้าขาเป็นเบบีคนเดียวแล้วเจ้าขาจะชื่อเบบีอะไร